ปรูดปราดกันมากเลยนะคะ มีสเต็ปบ้างมีสเต็ปมีเนื้อเรื่องมีเรื่องราวนะคะ เกิดขึ้นมามากมาย แต่กลุ่ม4เมื่อกี้รู้สึกกรรมการประจำทีมนี้จะดีมากเลยนะ ทีมร้องเพลงปั๊บไอ้ฝนแม่งไปนั่งอยู่หลังเวทีเตรียมให้กำลังใจอย่างเต็มที่มากมาย กลุ่ม5เดินขึ้นมาแล้ว เธอมาด้วยมาดมั่น หาผู้ชายได้ไหมโอ้มีผู้ชายหนึ่งคน ชยามิชัย อยู่ชยานึกว่าชยามิชัย อ่ะตบมือต้อนรับทีมไข่เค็มชยาหน่อยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะจากกลุ่ม5นะคะ รู้สึกว่าผู้ชายจะหายไป1คนนะคะเรามีอยู่2คนอันนี้เป็นไข่เค็มชยานะคะ <laughs> ผู้ชายหายไปคนหนึ่งไม่ทราบไปไหน ก็กลับมาฟังเพลงแล้วกันนะคะ จากน้องที่แบบร้องเพลงเพราะๆเป็นภาคกลางนะคะเชิญค่ะ
ร่วมสนุกกันได้นะคะ แป๊บเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยแค่ฟองทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูใช่ไหม จนเธอมาขอเบอร์โทรเขาถามแล้วเอออยากบอกจังเลยจึงบ้านให้รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงจะเขียนฝากไว้ตัวเอากลับไปแต่ให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร ใจคงขาดหิวหากเธอเดินเสียว่ามีมือดีโฉบไป รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไร เอาใจแลกใจอย่างนี้ไว้ก่อนละดี เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสีย ยงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร
ค่ะตามด้วยสามช่าอีกชุดนะคะช่วยกันเต้นได้ค่ะ
ไม่ต้องมีดนตรีใช้ตีกระมังสามช่าดังๆ ให้กลบเสียงบ้านไกล คนนี้เขามีงานแต่งกัน เจ้าสาวคนนั้นเพื่อนฉันใช่ใคร เอ้ยช่างมันเถิด อะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป ฉันไม่ได้อิจฉาใคร แต่แปลกใจที่มันไม่ใช่เรา เสียงแห่แตรวงแท่งมองกลองยาวผ่านหน้าบ้านเราเลยอดมองไม่ได้ เจ้าบ่าวก็ถือขันหมากมา เสียงใครทักว่านั่นแฟนเก่าใคร เอ้ยช่างมันเถิด อะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป ฉันไม่ได้อิจฉาใคร แค่แปลกใจที่ไม่มาบ้านเรา ไม่ต้องมีดนตรีใช้ตีกระมังร้องเพลงดังๆ ให้หนวกหูบ้านไกล เขาร้องสุขสันต์วันวิวาห์ ฉันไม่น้อยหน้านะคนหลายใจ เอ้ยช่างมันเถิด อะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป ฉันไม่ได้อิจฉาใคร แค่แปลกใจที่น้ำไหลออกตา เสียงแห่แตรวงและแท่งมองกลองยาวผ่านหน้าบ้านเราเลยอดมองไม่ได้ เจ้าบ่าวเขาถือขันหมากมา เสียงใครทักว่านั่นแฟน อิจฉาใคร แค่แปลกใจที่ไม่มาบ้านเรา ไม่ต้องมีดนตรีใช้ตีกระมังร้องเพลงดังๆ ให้ หนวกหูบ้านใคร เขาร้องสุขสันต์วันวิวาห์ฉันไม่น้อยหน้านะคนร้ายใจ เอ้ยช่างมันเถิดอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป ฉันไม่ได้อิจฉาใคร แค่แปลกใจที่น้ำไหลออกตา ช่างมันเถิดอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป ฉันไม่ได้อิจฉาใคร แค่แปลกใจที่น้ำไหลออกตา
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตบมือกลุ่ม 5 ด้วยจ้า สุดยอดมากๆเลยนะคะ คาวบอยของเราก็สามารถรวมได้กับมนต์รักลูกทุ่งนะคะ แยมยโสธรมากันพริ้วๆกันเลย